ครับเรากลับมากันที่ กราฟนะครับ ตัวเมื่อกี้ ว่าเรากำลังพลอตนะครับพลอตว่า เลือดเราที่ตกลงมาในระยะต่างๆกันนะครับ ดูซิว่าไอ้กราฟที่มันลงมาจากความสูงระดับต่างๆกันเนี้ย มันจะวิ่งไปในลักษณะที่เป็น เส้นตรงหรือว่าจะเป็นตัวโค้ง นะครับ ครับช่วยอธิบายครับว่าได้ได้ทำการวิจัยเนี่ยกี่จุดระดับต่างๆกันกี่จุดนะครับแล้วเอามาพลอตกราฟลงมาเนี่ย และไอ้กราฟมันออกมาในรูปแบบไหน
ค่ะนี้ที่ได้ทำการทดลองเนี่ยนะคะก็คือ หยดเลือดในปริมาณเท่ากันนะคะจากความสูงค่าต่างๆจะโดดสูงจากพื้น สิบเซนติเมตร ยี่สิบเซนติเมตร เพิ่มขึ้นไปทีละสิบเซนติเมตรนะคะ
ครับ
จนถึงความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ซึ่งเป็นเป็นในระดับความสูงของ
ก็ก็สิบแปดจุด
ของร่างกายเรา
สิบแปดจุดนะสิบนะไปถึงสิบแปดก็สิบแปดจุด
ค่ะ
จะได้พลอตกราฟเลยจะต้องออกมาสิบแปดจุด นะครับ
ค่ะโดยที่แน่นอนว่าการหยดแต่ละครั้งในแต่ละความสูงเนี่ยก็ต้องก็ต้องหยดหลายๆครั้งใช่ไหมคะแล้วเราก็เฉลี่ย
ครับ
เฉลี่ยขนาดของรอยเลือดค่ะก่อนที่เราจะนำมาพลอตกราฟตรงนี้ซึ่งนี่กราฟตรงนี้ก็ได้จากการเฉลี่ยค่าทั้งหมดแล้วค่ะแล้วก็มาพลอต
แต่ว่าเราหยดในในแต่ละครั้งปริมาณที่แตกต่างกัน ปริมาณแตกต่างกันสิ
เหมือนเหมือนเท่ากันหมดเลยค่ะ
หรือว่าเท่ากันแต่ว่าความ เอาปริมาณเท่ากันหมดแต่ความสูงระดับต่างๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มาดูซิว่าไอ้กราฟตรงนี้จะวิ่งไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้สิบแปดจุดโดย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 ถูกต้องนะตามหลักการวิชาการเพราะอย่างอย่างสิบสิบสิบใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เป็นไงครับไอ้ตัวแรกลงมา
อย่างอย่างแรกเลยนะคะ
สิบเซนลงมา
ค่ะเอ่อ จากจากกราฟเนี่ยพอหยดหยดเลือดลงมาจากความสูงสิบเซนติเมตรเนี่ย ก็จะมี ค่า เอ่อขนาดของเอ่อเส้นผ่านศูนย์กลางของรอยเลือดเนี่ยประมาณเกือบเกือบ
อ่า
หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะจากจุดแรกเลยนะคะซ้ายสุด
อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดห้านะอ่า
ค่ะแล้วเราก็เพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นยี่สิบเซนติเมตรสามสิบเซนติเมตรเนี่ยก็สังเกตเห็นจากแนวโน้มของกราฟว่า เอ่อขนาดของของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยหรือขนาดของรอยเลือดของเราเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะทีนี้ เอ่อ จากสมการเนี่ยนะคะสังเกตว่ามันไม่ใช่สมการเส้นตรงหรือก็คือ เออ เออ ขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของรอยเลือดเนี่ยไม่ไม่ได้แปรผันตรงๆกับความสูง ค่ะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าอาจจะ อาจจะจริงๆแล้วจะมี มีผลจากจากปัจจัยอะไรหลายๆอย่างอื่นๆเยอะมากค่ะอันนี้เป็นเป็นกรณีที่เป็นกรณีเฉพาะ เพราะค่ะเพราะว่าหนูเอ่อ
อ่า
การทดลองของหนูเนี่ยหนูจำลองเหตุการณ์ว่าหนูหยดด้วยขนาดของรอยเลือดแค่ค่าเดียวแล้วก็ พื้นผิวของเราเนี่ยเป็นพื้นผิวหินอ่อนอย่างเดียวเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม โดยโดยยังไม่เดี๋ยวยังไม่ได้เอาเรื่องบรรยากาศเข้ามาเกี่ยวข้องแต่หนูบอกว่าจากการทดลองแล้วด้านฟิสิกส์แรงต้านต้านอากาศจะไม่ได้เอาคำนวณเข้ามาคำนวณใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงแรงต้านอากาศแล้วนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงแรงต้านอากาศเนี่ยจะเป็นการทดลองในส่วนแรกค่ะคือเรา
อืม
มาดู เรามาดูว่าแรงต้านอากาศของเราเนี่ย เออแรงต้านอากาศที่ที่มีอยู่รอบๆรอบๆเนี่ยมีผลต่อการตกของหยดเลือดหรือเปล่า นะคะทีนี้ในส่วนนั้นเนี่ยเราก็ดู จากสามารถหาได้จาก สมการของ ของการเคลื่อนที่เนี่ยค่ะซึ่งเป็นสมการฟิสิกส์อย่างเช่นในสไลด์นี้นะคะจะขอขออธิบายนิดนึงว่า อย่างภาพด้านซ้ายมือนะคะเป็นภาพเป็นภาพวาดจำลองนะคะ free body diagram ว่าเอ๊ะเรามีหยดเลือดหยดหนึ่งกลมๆสีแดงๆเนี่ยค่ะพอมันตกลงมาภายใต้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมีแรงอะไรบ้างที่ที่กระทำกับมัน นะคะทีนี้หยดเลือดที่ตกลงมาเนี่ยแน่นอนว่าตกในภายใต้แรงโน้มถ่วงก็ต้องมีแรงเนื่องจาก
แรงต้านมันต้องมีแรงต้าน
จากแรง
ลงมาตุ๊บมันต้องมี
ค่ะ มีมี
มีแรงต้านนะ
ค่ะมีแรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะคะมีในในทิศทางลงนะคะหรือเขียนในสไลด์ว่า เอ็ม จี อย่างนี้นะคะ ทีนี้ เอฟ ดี กับ เอฟ บี เนี่ยแรงแรกก็คือแรงต้านอากาศนะคะ นีทิศทางขึ้นเป็นเป็นลูกศรสีเขียวๆเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็มีแรงลอยตัวค่ะเนื่องจากเอ่อเนื่องจากของไหลหรือก็คืออากาศของเรานี่เองค่ะทีนี้พอเราลองมาหา ข้อสรุปจากสมการนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้ความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ได้จาก จากการจัดรูปสมการ จากด้านภาพด้านซ้ายเนี่ยค่ะจะแรงแรงต่างๆเนี่ยนะคะเราจะได้ความสมการความสัมพันธ์ ของเวลานะคะกับ ความเร็วในการตกกระทบค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่า
นะ
สมมติว่าความเร็วในการตกกระทบเนี่ยตอนที่เรา คิดแรงต้านอากาศเข้ามาด้วยกับตอนที่เราไม่ได้คิดแรงต้านอากาศเข้ามาด้วยถ้าความเร็วสองค่านี้ค่ะ ใกล้เคียงกันหรือหรือแทบจะเหมือนกันเนี่ยเราก็บอกเลยว่าแรงต้านอากาศเนี่ยไม่ไม่มีผล เอ่อไม่ไม่ได้ส่งผลมากกับกับการการตก
การตกการตกของหยดเลือด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าความเร็วมันต่างกันมากๆเงี้ยค่ะเราก็ต้องคิดแรงต้านอากาศด้วย
แต่ว่า อืมแต่ที่หนูพูดหนูพูดมาจากตรงนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ตามหลักวิชาการโดยธรรมชาติแล้ว ถ้าอยู่ในระดับสูงการต้านอากาศนี่มันน่าจะมาก เพราะมันมีเวลาใช่ไหมหนึ่งสูงใช่ไหม
ค่ะ
สูงเสร็จแล้ว มันต้องผ่าน ชั้นอากาศปริมาณมากกว่า นี่ข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ประการที่สองแต่โดยธรรมดาถ้าวันในสุญญากาศเนี่ยมันคงไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่มันอาจจะดึงลงมาได้แต่พอสูงขึ้นไปตรงเนี้ยโดยธรรมชาติเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนไหวของอากาศไม่ได้ขึ้นลงมันเพียงมันเขียงอีกใช่ไหม
ค่ะ
ตัวทำให้ตัวลอยไปอีกนะ มันมันมากมายนะปัจจัยที่
ค่ะใช่ค่ะจริงๆ
เอฟเฟกต์อยู่เยอะนะ
ค่ะจริงๆเอ่อ ถ้าไม่ก็ก็เอ่อสมมติเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยค่ะว่าเราคิดว่า อากาศเรา มาไม่มีลมหรือว่ามันนิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อืมมันมันเหมือนกับว่าเป็นสุญญากาศว่างั้นนะ
ค่ะ
เป็นสุญญากาศแน่น
เออเออถ้าเป็นถ้าเป็นสุญญากาศก็จะจะไม่มีแรงต้านอากาศค่ะ
ไม่มีแรงต้านก็ก็ตัดออกไปนะแต่ในหลักธรรมดาแล้วมันต้องมีแรงต้านอากาศอยู่นะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับเอาละครับพอตรงมาตรงนี้เนี่ย หนูต้องการจะมาบอกให้ทราบว่าหยดเลือดปริศนาที่หนูได้ทำการวิจัยตรงนี้นะ เพื่อต้องการให้ทราบ อะไรที่เป็น point โดยสรุปจากการวิจัย
ค่ะโดยสรุปก็คือเอ่อมีมีจุดประสงค์ของของการทดลองเนี่ยสองประเด็น
อืม
ประเด็นแรกคือเราต้องการทราบว่าแรงต้านอากาศมีผลต่อหยดเลือดของเราหรือเปล่า
อืม
ค่ะประเด็นที่สองก็คือ ขนาดของรอยเลือดที่ปรากฏบนพื้นเนี่ยสัมพันธ์กับความสูงอย่างไร ซึ่งประเด็นที่สองเนี่ย สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ก็คือสมมุติว่าเราเข้าไปในในที่เกิดเหตุนะคะเราเจอรอยเลือดเราอยากรู้ว่ารอยเลือดที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยตกมาจากความสูงเท่าไหร่หรือตกมาจากส่วนไหนของร่างกายใช่ไหมคะ
อืม
เราก็สามารถเอ่อเอาวัดขนาดของรอยเลือดหรือหรือเส้นผ่านศูนย์กลางของรอยเลือดเนี่ยไปใส่ในความสัมพันธ์ที่เราได้ตอนสุดท้ายเราก็จะทราบค่าความสูง หรือก็คือเราก็จะทราบว่า รอยเลือดนี้ตกมาจากส่วนไหนของร่างกายค่ะกล่าวก็คือสมมุติว่าหนูมีหนูทำการทดลองในหลายๆกรณีนะคะแล้วหนูมีค่าความสัมพันธ์ว่าถ้าหนูเจอรอยเลือดขนาด สมมุติว่าเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะคะเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดหนึ่งเซนติเมตร หนูมีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าเอ๊ะเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยตกมาจากความสูงเท่าไหร่หนูก็จะสามารถสันนิษฐานได้ว่ารอยเลือดเนี้ยเป็นรอยเลือดที่ตกมาจากความสูงในส่วนของ หัวเข่าหรือว่า ขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าเราทำการทดลองแล้วเก็บเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ เอ่ออาจจะเป็นมากกว่าในกรณีที่เป็นพื้นผิวที่เป็นหินอ่อนอย่างนี้นะคะหรือว่าขนาดของรอยเลือดที่เอ้ยโทษค่ะขนาดของหยดเลือดที่มีขนาดค่าต่างๆมากกว่าค่านี้ที่หนูทำเนี่ยเราก็จะ สามารถเอ่อนำไป ช่วยในทางในการตรวจสอบในทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ
อืม ก็เบื้องแรก ก็คือหมายความว่า ขนาดของหยดหยดเลือด วัดว่า มีความกว้างเท่าไหร่ก่อน นะ
ค่ะ
แล้วก็ ไป หาว่ามันสูงตกมาสูงเท่าไหร่ ตรงนี้มันที่สองข้อนะ
ค่ะ
ที่จะมามาหาข้อมูล ทีนี้ มันจะต้องเพื่อจะให้ได้แน่นอนเนี่ย ทางวิชา สถิติเนี่ย มันจะต้องทำซ้ำใช่ไหมภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
replication ใช่ไหม มันจะต้องทำซ้ำ ถ้าเป็นทางด้านเกษตรของผมเนี่ยก็จะทำเป็น randomized split plot design ว่านะแต่อันนี้มันต้องทำซ้ำแต่นั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันต้องทำซ้ำทำซ้ำแล้วก็หาผล
ค่ะ
ข้อมูลออกมานะแล้วในที่สุดมันก็จะหาว่ามันมีแฝงความแตกต่าง มีนัยยะสำคัญใช่ไหมเราเรียก
ค่ะ
significant ที่ว่าเนี่ย มากน้อยประการใดแต่งานทดลองตรงนี้เป็นงานวิจัยนะเป็นการวิจัยเบื้องต้น มาเล่าให้ฟังว่า ด้านฟิสิกส์เราสามารถที่จะมาศึกษาได้ ว่าเอาเลือดตัวนี้เราเรียกว่าเลือด หยดเลือดปริศนา โดยใช้นิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่ก็ใช้ด้านกฎหมาย มาบวกกับวิทยาศาสตร์ด้านฟิสิกส์ลงมาตรงนี้ใช่ไหม มาตรงที่หนูว่าเนี่ยนะฮะ ที่นี่หนูมีนโยบายที่จะทำการวิจัยต่อไปอย่างไรบ้าง ด้านนี้จะให้สมบูรณ์ขึ้น
อ๋อ เอ่อนี้เราอาจจะสามารถต่อยอดไปใน ในเรื่องของการเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนสิ่งที่นำมาทดลองอะค่ะเช่นเปลี่ยนพื้นผิวเปลี่ยนตัวแปรต่างๆเปลี่ยนพื้นผิวเอ่อเปลี่ยนขนาดของ ขนาดของ เอ่อหยดเลือดนะคะ หรือ อาจจะทำในกรณีที่เป็นที่ไม่ได้หยดลงมาตรงๆ ทีนี้ในงานวิจัยที่ที่เข้าที่เคยศึกษามาอย่างนี้นะคะก็มี ที่ต่างประเทศทำ ที่เป็นการหยดเลือดจากแนวเฉียงเงี้ยนะคะทีนี้ด้วยความที่ เอออย่างอย่างของหนูเนี่ยค่ะหนูหยดหยดหยดลงมาตรงๆเนี่ยหนูสันนิษฐานว่าเออหนูหนูสมมุติว่า แผลหรือว่าเลือดที่หยดลงมาเนี่ยค่ะไม่มีความเร็วหรือก็คือมันค่อยๆหยดลงมา นะคะทีนี้ถ้าเป็นตอนเฉียงๆเนี้ยค่ะก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของความดันภายในของร่างกายที่ที่ทำให้เลือดมันพุ่งออกมาเงี้ยค่ะก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกค่ะ
อืมอืม แต่ ก็ผมกับผมกำลังจะมองหาด้วยเอ๊ะหนูจะออกในรูปไหน
ค่ะ
ก็อยู่เฉยๆหนูจะหยดเลือดตรงนี้นะ
ค่ะ
ให้ออกมารูปตรงเป๊ะเนี่ยเราทำได้
ค่ะ
แต่อยู่เฉยๆจะหยดเลือดตรงนี้ให้มันเฉียงมันไม่ได้
เฉียงเฉียงค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า ต้องอาศัยร่างกาย
ค่ะ
ที่เกิดมีแผลได้รับบาดเจ็บไอ้เลือดที่มันมีมันมันผิวหนังมันคุมอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เลือดมันจะพุ่งแหละจิ๊ดลงไปเนี่ย
ค่ะ
เออจิ๊ดจิ๊ดลงไปเนี่ยมันจะไปไกลถึงขนาดไหน มันจะใช้ความดันเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าตรงเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่ ที่ที่ที่น่าสนใจนะเช่นว่าหยดเลือดตรงนี้ สามารถจะพิสูจน์ได้ได้เลยว่า ไอ้เลือดที่มันหยดตรงนั้นน่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยน่าจะเกิดจาก ไอ้ตัวหยดเลือดไอ้เลือดเนี่ยมันมาจากห่างไกลกี่เซนใช่ไหมกี่เมตรอันนั้นก็คงมาประยุกต์ต่อไปใช่ไหมว่า
ค่ะ
เฉียงก็ได้ แต่ว่าต้องมีความดันแต่ในความดันเริ่มมาปรากฏแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ความดันเป็นเรื่องของฟิสิกส์ใช่ไหมเรื่อง pressure นะ
นี่คือในในกรณีที่ที่ต้องการจะทำการทดลอง เอ่อ แล้วก็ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ที่สามารถ ทำได้เหมือนกันทีนี้บางบางครั้งที่มีการจำลองจะจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่า
เราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องฟิกว่า ค่าความดันต้องเป็นอะไรยังไงนะคะบางทีในการตอนอย่างตอนที่หนูเรียนวิชานิติวิทยาศาสตร์เอ่อ
อืม
นิติฟิสิกส์อะค่ะหรือ
อืม
forensic physics เนี่ยค่ะ เอ่ออาจารย์ที่ที่สอนเนี่ยค่ะก็จะมา เอ่อมา สาธิตหรือหรือจำลองเหตุการณ์ก็คือเอาฟองน้ำนี่ค่ะชุบเลือดนะคะซึ่งเลือดที่ใช้นี่ก็เป็นเป็นเลือดสัตว์นะคะไม่ไม่ใช่เลือดคนรวมทั้งเลือดที่ใช้ในการทดลองเนี่ยก็เป็นเป็นเลือดสัตว์เหมือนกันค่ะ ต่อนะคะเอาฟองน้ำมาชุบเลือดแล้วก็ทุบทุบฟองน้ำก็เกิดการกระจาย เอ่อกระเซ็นของหยดเลือดขึ้นมา
ทุบออกมาแล้วก็จางออกไป
ค่ะ
นะ
ค่ะแต่ในกรณีนี้ก็คือเรา ที่เราไม่ได้ทำการทดลองแบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมปริมาณตัวแปรต่างๆได้เช่นเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าความดันเป็นยังไงหรือว่า เลือดจะจะกระเซ็นแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทดลองจริงๆในในกรณีของ เอ่อรอยเลือดที่ที่เกิดในแบบในรูปเฉียงๆอย่างเงี้ยค่ะในรูปวงรีอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อาจจะยากหน่อย
ครับ ความจริงแล้วก็มันน่าน่าศึกษาหลายหลายเรื่องนะเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้หนูคล้ายๆมันเป็นเป็นเบื้องต้นให้เราให้เรารู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
นิติวิทยาศาสตร์กับเลือดเนี่ยนะฮะเลือดเนี่ยมันสามารถจะบอกได้ว่าไอ้เลือดตรงนี้ แต่จำนวนเท่านี้ประมาณเท่านี้นะ เราสามารถที่วัดความกว้างของ ไอ้หยดเลือดแล้วเราสามารถจะคำนวณได้ว่าไอ้หยดเลือดตรงนี้มันมันมีความสูงเท่าไหร่จนมาถึงขนาดนี้ได้ได้ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปหนูก็มีความคิดว่าต่อไปถ้าเราอันนี้โดยตรง นะเพราะว่า gravity ของโลกมันโดยตรงแต่ต่อไปเกิดไอ้แรง ดันของเลือดสมมติเป็นเลือดของคนเราเนี่ยนะครับโดนแทงหรือโดนยิงมันจะต้องมีเลือดเนี่ยพุ่งออกมา ก็สามารถที่จะไปคำนวณได้ว่าเลือดเลือดตรงเนี้ยมัน เข้ามาถึงบริเวณตรงเนี้ยมันห่างกับที่เกิดเหตุเท่าไหร่นี่หนูกำลังกำลัง มองดูว่าน่าจะทำการวิจัยเพิ่มเติมใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าหนูจะไปใช้ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะ น่าน่าจะต้องทำการวิจัยโดยที่ร่วมกับหน่วยงานของด้าน เรียกว่าชีวเคมีด้วย
ค่ะ
นะเพราะว่าตัวนี้คำว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะแต่ผมเองก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มา แต่ว่ามองดูแล้วว่าเราจะใช้ประกอบวิทยาศาสตร์ไปใช้ประกอบด้านกฎหมายใช่ไหม
เอ่อเอ่อในในเชิงพิสูจน์หลักฐานอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
พิสูจน์หลักฐานด้านกฎหมายดังนั้นการพิสูจน์หลักฐานนั้นนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องไปใช้กับมนุษย์
ค่ะ
นะเพราะว่าต้องการจะรู้ว่ามีการฆาตกรรมไหมมีการทำร้ายอะไรอะไรอะไรต่างๆหรือไม่ นะไปใช้ตรงนั้น ถ้าเราได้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  นิติวิทยาศาสตร์มาแล้วเนี่ย แล้วไปได้ดังด้านชีวเคมีมาด้วยเนี่ยเพราะเลือดมันต้องประกอบไปด้วยชีวเคมีใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะได้รู้ว่าหนึ่งนี่เป็นเลือดมนุษย์หรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
พอได้ตรงนั้นเลือดมันก็มีกรุ๊ปแหละ A B A A B A B ใช่ไหม A B O
ค่ะ
สี่กลุ่มนะหรือ อาร์ เอช ว่าไปมันก็เรียกว่าเป็นมนุษย์จริงๆแหละเป็นของมนุษย์แต่มนุษย์นั้นเลือดกรุ๊ปอะไร แต่เราสงสัยคนนั้น เราก็สามารถที่จะมาพิสูจน์ได้ลูกหลานอะไรต่างๆเนี่ยนะ โอ้ยมันก็ไปยาวนะยาวแต่การมาถามมาถึงว่า
ค่ะ
หยดเลือดปริศนาตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องนิตินิติศาสตร์วิทยาศาสตร์ เพื่อจะรู้ว่ามันเลือดของใคร ใช่ไหมตัวตัวท้ายมันจะมาหาเรื่องของใครปริศนา แต่ว่ากระบวนการต่างๆที่หนูทำเนี่ยเป็นการว่ากำลังเดินทาง ไปหาข้อมูลตรงนั้นใช่ไหมจะให้สมบูรณ์ขึ้นก็
ค่ะ
ทำการวิจัยมันเรื่องสนุกนะ
ค่ะ
เรื่องสนุกและเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ประโยชน์มากเลย
ขอบคุณค่ะ
จอยในด้านนี้หนูด้านด้านนี้ ทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
สามารถจอยกันได้ อย่าอย่าไป separate วิชา
ค่ะ
พอด้านฟิสิกส์อย่างเดียวไปด้านฟิสิกส์มันก็จบแค่ฟิสิกส์ ถ้าไปจอยกันอย่างนี้ปรากฏว่าเราด้านฟิสิกส์เราวิจัยแล้วเราไปจอยกันด้านชีวเคมีด้วยมันก็จะได้ ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์ที่สามารถจะไปใช้กับด้านกฎหมายได้เลย แล้วต่อไปหนูอาจจะเข้าไปอยู่ในกรมตำรวจนะ
ค่ะ
กรมตำรวจแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะครับนี่เขาเรียกว่านิติ เขามีนิตินิติ พิสูจน์หลักฐานเขาเรียกอะไร ไอ้ที่ที่ สามารถจะตรวจเลือดได้ ว่าเป็นเลือดของใครนะคนผู้ตายในเลือดกรุ๊ปอะไร นะครับแล้วตายแบบนี้เนี่ยโดนอาวุธอะไรต่างๆเนี่ย ผมเขามีนะ นิติเวช นิติเวชอะไรๆที่เราเราเราก็พอรู้เป็น ผมก็ไม่รู้ละเอียดนะ แต่หนูเนี่ย ถ้าจบไปแล้วเนี่ย สามารถเข้าไป เข้าไปอยู่ในหน่วยงานของกรมตำรวจได้เลยนะฮะ
ค่ะ
หน่วย เอฟ บี ไอ อะไรต่างๆหน่วยหน่วยเขาเรียกหน่วยพิ กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ค่ะ
กองพิสูจน์หลักฐานมันไม่ใช่เฉพาะกองพิสูจน์หลักฐานแต่เอกสารอย่างเดียวไม่ได้มัน พิสูจน์หลักฐานด้านนิติวิทยาศาสตร์เมื่อเราได้ได้ใช่ไหม แล้วตอนนี้ต่อหลังจากนี้หนูกำลังจะทำการวิจัยด้านนี้ต่อไปทางด้านไหน
อ่า
หรือว่าจะจบแล้วจะได้จบปริญญาเอกแล้วก็เป็นอาจารย์สอนมหาลัย
อ๋ออ๋อ
จุดประสงค์
ทีนี้เพิ่งตอนนี้ที่กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะคะที่ภาควิชาฟิสิกส์
อ่า
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เดิมนะคะกับที่เอ่อเรียนปริญญาตรีแต่ยังยังยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้เริ่มงานวิจัยในระดับปริญญาเอกค่ะอาจารย์ตอนนี้กำลังแค่แค่เรียน coursework อยู่เนี่ยค่ะแต่ก็เป็นเป็น
อ่า จบปริญญาตรีแล้วนะ
ค่ะ
จบปริญญาตรีแล้วก็เข้าปริญญาเอกหมายว่าว่า หลักสูตรเขาเรียก ธรรมดามันปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมันมันหลักสูตรเดียวกัน แล้วแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียก graduate ใช่ไหม
ค่ะ
graduate graduate มันก็มาปริญญาโทปริญญาเอก ก็จบแล้ว ตั้งใจจะไปเป็นอาจารย์สอนหรือว่าจะทำราชการต่อไปถ้าจบแล้ว
อ๋อก็อยากอยากอยากทำงานวิจัยค่ะทีนี้ค่ะ
ถ้าทำงานวิจัยก็ต้องต้องอยู่ด้านทางมหาลัย นะ
ค่ะ
มหาลัยไปแล้วก็ สอนลูกศิษย์ของเราให้จบไปแล้วก็ไปทำงานโน่นทำงานนี่นะว่าไป
ค่ะ
นะครับเอาละครับนี่ก็ใกล้ จะหมดเวลาแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหมครับในในที่จะแนะนำให้ท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามงานของเรานะครับ ที่คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยนอกจาก จะมาศึกษาด้านหยดเลือดปริศนาแล้วอย่างอื่นมีหน้าอะไรที่น่าสนใจของภาควิชานี้บ้างครับ
เอ่อมีอย่างเช่นภาควิชาฟิสิกส์นะคะก็จะมีงานวิจัยในหลายๆเรื่องเลยเช่นเรื่องของเอ่อทัศนศาสตร์เอ่อหรือ เอ่อขอขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือหรือว่าเป็น
อ่า
เป็น quantum lab nonlinear lab หรือเอ่อคือไม่ได้มีแค่ฟิสิกส์อย่างเดียวมีมีไม่ใช่มีแค่ฟิสิกส์ทฤษฎีอย่างเดียวแต่เราก็มีประยุกต์ไปด้านอื่นด้วย ทีนี้อยากจะฝากเอ่อฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านแล้วกันนะคะว่า ใครที่ สนใจหรือว่ามีบุตรหลานที่สนใจในด้านวิทยาศาสตร์นะคะไม่ไม่ได้แยกว่าจะเป็นต้องเป็นฟิสิกส์เคมีหรือว่าชีวะหรืออะไรก็ตาม ก็อยากจะสนับสนุนตรงนี้เพราะว่า อย่างน้อยถึงถึงเราจะไม่ได้ทำงาน ในด้านวิทยาศาสตร์นั้นตรงๆอย่างแรกที่เราได้ไปก็คือกระบวนการคิดนะคะคือเราเราคิดแบบวิทยาศาสตร์รู้จักตั้งคำถาม รู้จัก สังเกต ตั้งสมมติฐานนะคะแล้วก็ เอ่อหาข้อมูลก่อนที่จะสรุปหรือก่อนที่จะเชื่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือถึงถึงน้องๆหรือว่า เอ่อเพื่อนๆก็ได้ที่ เรียนวิทยาศาสตร์อยู่แล้วคิดว่าอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันยากจังเลย หรือว่ายังไม่ทันได้เรียนแต่คิดว่าวิทยาศาสตร์แล้วโอ๊ยไม่เอาหรอกมันยากเนี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเรียนอะไรก็ก็ยากทั้งนั้นนะคะจนกว่าเราจะจะเรียนเรียนรู้มาจริงๆทีนี้ด้วยความน่าสนใจของของวิทยาศาสตร์เนี่ยตอบปัญหาได้ทุกอย่างนะคะอาจารย์เห็นด้วยไหมคะคือเรา
ครับ
เอ่อเราใช้วิทยาศาสตร์ในการในการหาคำตอบซึ่ง วิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายอะไรได้หลายๆอย่าง ค่ะแล้วก็เป็นการต่อยอดความรู้อย่าง เรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยก็ได้นะคะก็เลยอยากจะ ฝากวิทยาศาสตร์ไว้ให้ให้ ได้มีคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเรียนกันเยอะๆค่ะ
ครับ
ให้วิทยาศาสตร์ไทยได้ ก้าวไปข้างหน้าต่อไปค่ะ
ครับหนูก็ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่าอยากจะให้เยาวชนของเรานะครับจบ ด้านมัธยมแล้วที่จะเข้ามหาลัยแล้วก็ คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นวิชาที่น่าสนใจเพราะว่าท่านที่ถนัดด้านวิทยาศาสตร์ลูกหลาน
ค่ะ
มหาลัยมหิดลคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยมหิดลก็เปิดรับเสมอนะครับแล้วก็จะมีวิชาหลายสาขาที่น่าสนใจ
ค่ะ
ก็เป็นที่ยอมรับนะฮะว่าต่อไปเนี้ยการวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยมันจะต้อง เอ่อเรียนกันมากๆประเทศชาติจะเจริญได้ก็ต้องอาศัยด้านวิชาการและวิทยาศาสตร์นะครับสาขาหนึ่งแหละ
ค่ะ
มันทุกอย่างนี้กำลังพูดกันเรื่องเรื่องการก่อสร้างทั้งรวมไปถึงด้าน ด้านหมอด้านทางเกษตรทั้งหมดเนี่ยมันก็อาศัยวิทยาศาสตร์เป็นหลักอยู่คณะมหาวิทยาลัยมหิดลคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ยินดีที่จะให้บุตรหลานของท่านเข้าไปเรียนหนังสือกันที่นี่นะครับก็มีความพร้อมอยู่แล้วฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าลูกหลานท่านสนใจ นะครับหรือท่านจะแนะนำก็ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลยินดีต้อนรับท่านครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนางสาวพัทยาภัทรวรรณ ภาสุวรรณนะครับ นักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในโอกาสนี้ด้วยสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ถือโอกาสลาท่าน
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมไปด้วยกันนะครับ ทั้งสอง คนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ